สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องจะมาสาธิตวิธีการแพ็คนะ แพ็กเกจจิ้งของที่เป็นขนมเปี๊ยะนะคะ หน่องใช้กล่องแบบนี้นะคะ กล่องแบบนี้ซื้อที่ประเทศไทยนะ ก็สั่งมาจากประเทศไทยนะ แล้วก็ แพ็คเสร็จแล้วหน้าตาแบบนี้นะคะ ของเนี่ยที่เราแพ็คนะคะ เราจะใช้ตัวถ้วยจีบแบบนี้นะคะ ถ้าได้สีขาวจะดี พอดีสีขาวเขาหมดเนาะ หน่องก็เอาแบบนี้มาใช้ จะลองตัวขนมนะคะ แล้วก็แรปแบบนี้ พลาสติกแรปแบบนี้นะคะ เนื้อเขาจะ ยึดได้เหนียวกว่ากล่องสีเหลืองนะ พลาสติกแรปปกติหน่อง ถ้าใช้แบบกล่องสีเหลืองมันจะไม่ค่อยติด ทีนี้ขนมเปี๊ยะนะคะ เราก็จะ จัดใส่ ก็คือ ใส่ถ้วยกระดาษแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวน้องจะแรปให้เพื่อนๆดูนะ เวลาเราขึง ตัวขนมนะคะ นี่นะคะ ใส่ถาดเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะใช้เวลานิดนึง แล้วก็จะต้องมีเชือกในการล็อกกล่องแบบนี้นะคะ เชือกแบบนี้ เชือกแบบนี้ซื้อได้ที่ King Super นะคะ หน่องซื้อตรงแผนกเครื่องครัวนะคะ เราจะใช้ฝานะคะมารองเพื่อไม่ให้ตัวหน้าขนมเขา มีปัญหานะคะ เดี๋ยว จะขยับให้เพื่อนๆดูไม่รู้จะเห็นชัดไหม นี่นะคะ พอเราได้ขนม ตรงมุมนี้เรียบร้อยนะ หน่องก็จะ ใช้พลาสติกแรปนะคะ ดึงมาเลย กะให้พอดี กะให้พอดีนะคะ หน้าขนมหลุด <laughs> หน้าขนมหลุด โอเค ตายแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะ แผ่นขนมเดี๋ยวใส่เข้าไว้ให้สมบูรณ์หน่อย ตรงนี้นะคะ หน่องก็จะ ใช้ พลาสติกแรป ดึงหน้าให้เขาตึง เพราะว่าเราจะไม่ให้ขนมขยับเขยื้อน ปกติรุ่นแรกๆที่หน่องใช้อ่ะ หน่องใช้ Food Saver มันก็จะดูดขนมใช่ไหม มันก็จะใส่ถาดโฟม มันก็ไม่ได้งามอะไรสักเท่าไหร่เนาะ พอเราเอาแพ็กเกจแบบเนี้ยมาจากไทยนะคะ ดึงนะคะ ขึง ตรงนี้นิดนึงก่อนนะ พอจะขึงจริงเราจะใส่ถาดนะคะ ใส่ถาด แล้วก็ คว่ำเขาลง หน่องก็จะดึง ตัวเนี้ยเขาจะติดได้ดีมาก แรปตัวเนี้ยมันเหนียว มันเกาะกันเอง ใครที่ทำขนมขาย ใครที่อยู่ต่างประเทศอยู่อเมริกา หรือว่าอยู่ประเทศไทยก็ลองไปหาดูวัสดุที่มันใกล้เคียงกัน พอถึงหัวมุมนี้นะคะ ก็ดึงให้ตึงยืดเข้ามาหน่อยนึง นะ มันเกาะเลยอะค่ะ ต้องยืด ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีรอยย่นด้านหน้าเล็กๆนะ ก็พยายามให้เขามีรอยย่นได้น้อยที่สุดนะคะ ดึง ดึงนะคะ ดึงแบบนี้ค่ะ มันจะต้องตึงเห็นไหม มันจะตึงอย่างนี้ ฝุ่นขนมเปี๊ยะ <laughs> หน้าเขาแบบว่าเหมือนเราอบไฟนานใช่ไหม มันก็ เหมือนหน้าเขาหลุด หน้าเขาหลุด ล็อกเลยอะค่ะ ล็อกแล้วนะ ก็สติกเกอร์ที่เราจะต้องใส่ชื่อของไส้ขนมไม่ให้ผิดพลาดนะว่าไส้ไหนเป็นไส้ไหนนะคะ น้องก็ใส่สติกเกอร์แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ล็อกเชือก เสียเวลาตรงล็อกเชือกนิดหน่อยแต่จำเป็นนะ เพราะว่าเขาจะ save ขนมได้เวลาเดินทางไปต่างรัฐนะคะ เชือกตัวนี้นะคะก็คือมันจะล็อกได้ดีอ่ะ ตอนนี้ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างอะไรต่างๆแพงเกิน 200% ล่าสุดเลยที่ไป ตลาดนี่คือแบบ คือกุ้มใจกับราคาสิ่งของ <laughs> เครื่องปรุงต่างๆแพงมาก นี่นะคะ อ่ะ ล็อกให้แน่นนะ น้องก็จะกดแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆดู อ่ะ พอล็อกแน่นแล้วเราก็ตัดเชือกให้พอเหมาะไม่ยาวมาก ก็จะยาวประมาณขอบเนี้ยค่ะ เสร็จแล้วขนมเปี๊ยะ น่าทานไหม ขนมเปี๊ยะไส้ทุเรียนไข่เค็มนะคะ ออเดอร์พิเศษพอดีเป็นลูกค้าขาประจำนะ แล้วก็ออเดอร์หน่องล่วงหน้าตั้งแต่ <laughs> ก่อนป่วย ตอนนี้ก็ทำได้แต่ก็เหนื่อยๆนิดหน่อยนะคะ ก็ เดี๋ยวน้องแพ็คให้เสร็จนะ ก็มี 10 ออเดอร์ แล้วพี่เขาก็มีสั่ง ฝอยทอง แล้วก็มีเม็ดขนุนนะคะ ก็หน่องก็เพิ่งทำเสร็จ ก็ แกก็ให้แพ็คนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนิดนึง ให้แพ็คแบบว่า อยู่ด้านนี้ ให้แพ็คแบบ ใส่ไปเลยอะค่ะ แบบรวบยอดนะ แกสั่งอย่างละ50เหรียญ หน่องก็ทำได้ประมาณนี้ คือเหมือนร่างกายเรา มันหายป่วยแล้วก็จริง แต่ว่าเราต้องดูแลให้เขาแบบว่าดีนะคะ ดังเดิม ก็อาจจะทำก็แก๊กก็แก๊กไป เดี๋ยวถ้ามีอะไรทำขายเพื่อนๆนะคะ หน่องจะอัปเดตนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ